สวัสดีค่ะวันนี้นะคะข้าวหอมค่ะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อจากสำเพ็งนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปสำเพ็งนะคะ คือแบบว่าเพื่อนแม่ซื้อฝากมาให้นะคะ เห็นว่าเราเล่นสกุชชี่นะ เดี๋ยวเราจะไป ดูอันแรกกันเลย ค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นขนมปังสกุชชี่ขนมปังรูปยิ้มแบบนี้ นะคะ เราขายอันละ 20 บาททุกอันเลยนะคะ บอกไว้ก่อน 20 บาททุกอันนะ แต่ว่าโดนัทเราขาย 15 บาทนะคะ เพราะมันเล็กกว่า เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย ค่ะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นโดนัท เป็น ช็อกโกแลตราด sprinkle แบบนี้นะคะ ใส่ท็อปปิ้งสกุชชี่ขาย 15 บาทค่ะ บอกไปแล้วนะเมื่อกี้ก็เป็นโดนัท 15 บาท แต่ว่าขนมปัง 20 นะคะ ไปดูอันต่อไปกันเลย ค่ะ ก็จะเป็น brush bun แบบนี้ หน้าตาเหมือนขนมปังนะคะ brush bun นี้เราจะขาย ประมาณ 25 นะคะ เพราะว่ามีคนชอบเยอะ ก็เอาเป็น 25 ก็แล้วกันนะ ก็ ค่ะ นี่มันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะแลบลิ้น ไปดูอันต่อไปค่ะ ค่ะ ก็เป็นลูกขนมปังอย่างนี้นะ นี่ น่ารักนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แลบลิ้นเหมือนเมื่อกี้นะ นี่ ขออนุญาตบีบนะ มันไม่ค่อยสโลว์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น brush bun หน้าแบบนี้ นี่ หน้าแบบนี้นะ แบบว่าคล้ายๆกับคนนอนตายอะ ถ้าเกิดมีเงาต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เป็นรูปหน้าอย่างนี้ ไปดูต่อไปค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่ นะคะ ขนมปังราดซอสเป็นรูปดอกไม้ค่ะ น่ารัก 20 บาทค่ะ ไปดูต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นสกุชชี่ อันนี้นิ่มมากนะคะ นิ่มที่สุดเลย แล้วก็มันจะราดซอสสองสีนะคะดูอันต่อไปค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสกุชชี่แบบนี้ นะ ไปดูต่อไปค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสกุชชี่โดนัทแบบนี้เป็นรูปดอกไม้สีขาวนะคะ แล้วก็ราด sprinkle ด้วยดูนะ ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับอันนึงของเรานะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เราซอสอย่างนี้แต่ไขว้กันนะคะ สีขาวกับสีดำ น่ารัก ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นโดนัทสังขยาใบเตยนะ สีเขียว รสชาเขียวก็ได้ราดซอสและ sprinkle นะคะ แบบนี้ ไปดูอันต่อไปค่ะ ค่ะนี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าไม่มีสีนะคะ แต่ว่าเราราดซอสสวยมากนะคะ ขาย15 บาทเหมือนกันค่ะ เราจะไปดูอันต่อไปค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นโดนัทสีเหลืองนะคะราดซอสดอกไม้เหมือนกันนะคะ นี่ สีแดง ไปดูอันต่อไปอันสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็นี่ น่ารักมากเลยนะ เป็นรูปขนมปังค่ะ ดูนะ มันไม่ค่อยสโลว์นะ ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็รีวิวกันเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะซื้อของมาให้เยอะมากนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนของแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ข้าวหอมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย